ขอให้ทุกคนโชคดีนะฉันหวังว่าทุกคนจะทำเค้กออกมาอร่อยล่ะ เดี๋ยวเราก็ได้รู้กัน วะนั่นคืออะไรอะสตรอเบอรี่พระเจ้าเกมเพิ่งเริ่มต้นฉันโชคดีมาก ได้เวลาตกแต่งเค้กขาวๆกับสตรอเบอรี่แล้วล่ะ โอ้หอมจังเลย ใช่เจ๋งจังเลยโชคดีนะ นี่ เธออย่าทิ้งขยะแบบนี้สิ ทำไมเธอถึงโยนใบเขียวๆมาใส่เราด้วย โอ้โทษทีฉันไม่ได้สนใจเค้กนะฉันไม่ได้คิดถึงเรื่องอื่นเลย โอ้ดูสิ พระเจ้ามันอร่อยจังเลย ฉันก็อยากลองเหมือนกันนะเนี่ย ฉันสงสัยจังว่าฉันจะได้อะไร อะไรนะปลาเหรอ มันน่าขยะแขยงมากเลย แน่นอนกลิ่นก็ฟุ้งไปทั่วห้องเลย
Oh my God!
โอ๊ย ก็ได้ดีนะที่ฉันมีหน้ากากกันแก๊สมาด้วย ฉันจะกินสิ่งนี้ได้ยังไงกันเนี่ยแค่เธออยู่ใกล้ๆก็ยังไม่ได้เลย ใครสนกันแล้วยังไงสิ่งที่สำคัญต้องกินเร็วๆนะ มันเป็นไปไม่ได้เลย อย่าตะโกนใส่ฉันสิฉันพยายามให้กินเร็วที่สุดนะ โอ้สาวๆช่วยฉันด้วยฉันกินไม่ไหวแล้ว ขนาดยังไม่ได้ลองฉันยังจะอ้วกเลยนะเนี่ย สาวๆช่วยฉันด้วยฉันจะไม่ไหวแล้วล่ะ แล้วก็ต้องจัดกินข้าวขยะแขยงนี้ด้วยด่วนเลย ใช่เลย สาวๆฉันไม่เคยกินอะไรที่เลวร้ายมาก่อนแบบนี้ในชีวิตเลยขอบคุณนะที่จัดสิ่งนี้ออกไปอะ เราทำแบบนั้นเพื่อได้กดปุ่มเร็วๆต่างหากล่ะ ขออะไรอร่อยๆนะ ว้าวเยลลี่ตัวหนอน ใช่ฉันโชคดีมากเลย เรารีบเอามันมาวางบนเค้กกันดีกว่า ดูไงเป็นน่ากินมากเลยล่ะ ใช่เลยฉันก็อยากกัดสักคำ อย่าแม้แต่จะคิดดูในจานเล็กๆสิมีหนอนอีกมากมายเลยล่ะ แต่ก็มีอันใหญ่ด้วยนะ แต่ว่ามันไม่พอดีกับเค้กนะสิ ฉันจะทำยังไงกันดีเนี่ย ฉันทำลายหน้าตาของเค้กก็ไม่ได้ มันจะออกมาน่าเกลียดไม่ได้ ฉันต้องแบ่งหนอนเหรอ หรือว่าทำยังไงดี โอ้ไม่ได้จริงๆ ซูซี่ช่วยช่วยฉันหน่อยได้ไหม แน่นอน ดึง ดึง ออกแรงอีก อย่าเยอะเกินไปนะอ๋อ อ๋อดูเหมือนว่าเดซี่ไม่ต้องการเค้กแล้วล่ะ แต่เป็นหมอ งั้นฉันหวังว่าเธอจะไม่ว่านะฉันกินเค้กของเธอนะ
Yeah.
งั้นครั้งนี้ฉันขอกดเป็นคนแรกนะ เอาเลย เย้ ฉันได้ช็อกโกแลตไข่ละ มีบางอย่างบอกฉันว่าเค้กต้องอร่อยที่สุดแน่ๆเลย และต้องกินมันโดยด่วนด้วย แต่ก่อนอื่นต้องเอาคินเดอร์มาแต่งก่อนนะ สวยจังเลย ส่วนไข่ที่ใหญ่ที่สุดต้องมาไว้บนเค้กตรงกลางเลยนะ เธอแบ่งมันกับเพื่อนๆก็ได้นะ อะไรอีกล่ะ เธอก็กดปุ่มสิ บางทีจะได้อร่อยก็ได้นะ ดูสิ มีเซอร์ไพรส์ด้วยล่ะ ช็อกโกแลตคินเดอร์เนี่ย มันไม่กว่าใส่ลงข้างใน สวยจังเลย แล้วก็อร่อยสุดๆด้วย เป็นไงบ้าง มันดีหรือเปล่า เค้กอร่อยไหม โอ้มากเลยล่ะ ตอนนี้ก็เลยใส่ลงให้ทั่วเลยนะ มันยิ่งสวยมากขึ้นแล้วก็อร่อยขึ้นอีกด้วย ตอนนี้มีสีสันสดใสมากเลยล่ะ แล้วไงต่อล่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาเปิดไข่อันใหญ่สุดแล้ว โอ้ สวยจังเลย แล้วเป็นไง อร่อยไหม สุดๆเลยล่ะ เธอไม่รู้หรอกมันอร่อยขนาดไหน ฉันหวังว่าฉันจะโชคดีเหมือนกันนะ โอ้โห แยมสตรอเบอรี่ ฉันรักมันที่สุดเลยล่ะ มันทำให้เค้กของฉันชุ่มชื้นและก็อร่อยขึ้นได้อย่างแน่นอน สิ่งที่สำคัญก็คือ อย่าใส่มันมากเกินไป ไม่งั้นมันจะหวานเกินไปนะสิ โอ๊ยหนักจังเลยอะ โอ๊ะ ตอนนี้เค้กของฉันต้องหวานสุดๆแน่เลย แล้วไงอะมันก็เสียงดีออกนะ ที่จริงก็ใช่ ฉันไม่รู้เลยว่าทำไมต้องอารมณ์เสีย อร่อยมากเลยล่ะ ฉันก็อยากกดปุ่มแล้วล่ะ เอาสิ กดเลย โค้กเมนทอส แล้วฉันจะผสมโค้กกับเมนทอสกับเค้กได้ยังไงกันเนี่ย ฉันไม่ราดลงไปแน่ๆไม่งั้นมันเปียกหมดแน่เลย
What?
ฉันมีความคิดที่ดีกว่านั้นนะ ทำไมต้องราดลงไปด้วยล่ะในเมื่อเธอสามารถสร้างน้ำพุก็ได้นี่ โคลาเค้กเมนทอสมันจะเป็นน้ำพุที่อร่อยที่สุดในโลกกันเลย ระวังด้วยนะเดี๋ยวพวกเราจะเปียกด้วย
Oh no!
ไม่ต้องห่วงฉันมีความคิดดีๆแล้วล่ะ ดูสิ ซูซี่เราจะกลัวทำไมกันมันเป็นน้ำพุแค่เล็กๆเองนะ ใช่ฉันคิดว่ามันจะมากกว่านี้ซะอีกนะเนี่ย ทำไมต้องเยอะด้วยสิ่งที่สำคัญก็คือมันอร่อยนะสิและตอนนี้ก็กินเลย ว้าวตุ๊กตาสวยจังเลยและมันก็คือเค้กด้วย อย่าบอกนะสุดยอดเลยตุ๊กตาของฉันก็เป็นสีชมพูด้วยแบบที่ฉันชอบเลยล่ะ มาดูกันว่าฉันได้อะไร โอ้พระเจ้าเค้กไอศครีมบัสกินโรบินสุดโปรดของฉันเลยเป็นส่วนผสมที่ลงตัวที่สุดเลย แถมสีของมันยังจับคู่กันได้ลงตัวมาก สาวๆบอกได้เลยว่าฉันโชคดีจริงๆ เป็นความคิดที่ดีแล้วล่ะ เอาล่ะนะมาทำกันเลย ตอนนี้ก็เทลงไปบนเค้ก แล้วก็รอ เค้กเธอกำลังทำอะไรนะฉันไม่เข้าใจเลย รอรู้แล้วสิ แล้วก็ตอนนี้เม็ดสายรุ้งด้วย แล้วก็รอ ความคิดดีมากยิ่งโรยใส่ลงเยอะก็ยิ่งอร่อยมากขึ้น แต่อย่าเพิ่งพูดว่าชุดเจ้าหญิงของฉันมันสวยงามเกินจริงแต่ก็ไม่นานหรอกดูสิว่าฉันจะกินให้หมดเลยล่ะ แต่เป็นไงล่ะ ฉันจะกินแล้วนะ ดูสิรสชาติจะเป็นยังไงนะ เค้กกินน่ากินสุดๆเลยอ่ะฉันก็อยากได้แบบนั้นเหมือนกัน อืม สารพิษตกค้างเหรอแล้วกว่านี้มันเปรี้ยวมากเลยนะ แม้ว่าฉันไม่เคยลองมาก่อนแต่ว่าฉันคิดว่าฉันอาจจะคิดผิดก็ได้ ไม่ฉันคิดไม่ผิดเลยเปรี้ยวชะมัดฉันจะไม่กินมันเด็ดขาด ไม่ได้จริงๆเธอต้องนี่คือกฎนะ ลองนึกดูสิว่าตุ๊กตาของเธอจะสวยงามขนาดไหนถ้าเธอตกแต่งด้วยอมยิ้มนะ โอเคเธอพูดถูกหวังว่าเค้กของฉันจะกำจัดรสเปรี้ยวได้นะ เอาล่ะซูซี่ลองเลยลองเลย
Go, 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 go!
โอ้ ไม่ นี่มันแย่มากเลยล่ะ สาวๆ ฉันทนต่อไปไม่ไหวแล้ว ทำไมฉันถึงฟังพวกเธอนะ ฉันไม่ควรกินของแบบนี้เลยอะ มาดูกันว่าฉันจะได้อะไร ตาฉันแล้วล่ะ ขอให้ได้แต่ของอร่อยนะ โอ้ไม่นะ ไม่เอามัสตาร์ดนะ มันจะทำลายเค้กของฉันแน่นอน มันจะทำให้มันมีรสชาติที่เผ็ดร้อนน่ะสิ ฉันว่าเธอน่าจะชอบนะ โอ้อย่างน้อยฉันต้องวาดรูปสวยๆแล้วกัน ก็ได้ ลองดูมันอาจจะดูน่ากินมากขึ้นก็ได้นะ และตอนนี้ก็ลองได้แล้ว เอาละนะ ถึงเวลากินแล้ว เป็นไงบ้าง อร่อยไหม ไม่ นี่มันแย่มากเลย ฉันรู้สึกได้ว่าทุกอย่างของฉันกำลังเผาไหม้ ช่วยฉันด้วย ไม่งั้นฉันจะเผาทุกคนที่นี่ให้หมดเลยนะ ไม่ต้องห่วงนะ ฉันมีตู้เย็นพร้อมน้ำแข็งสำหรับกรณีแบบนี้ด้วย ฉันหวังมันจะช่วยเธอได้นะ โอ้ นี่มันช่วยได้จริงๆด้วย แต่ ไม่นานหรอกเผ็ดอีกครั้งแล้วเอ้ย ซูซี่ช่วยเธอหน่อยสิ แล้วเธอจะเสียเวลาทำไมเทน้ำแข็งลงไปทั้งหมดเลยสิ เห็นไหม พิซซ่า เป็นจานเริ่มต้นที่ดี เธอได้แค่ชิ้นเดียวของฉันนำมาเป็นภูเขาเลย อย่าเพิ่งโม้เลยแซก ดูนี่ก่อนสิ อืม ยังไงก็ได้ ฉันหิวแล้ว แซกขอมีดหน่อย นั่นมันของฉัน ก็ได้ เดี๋ยวฉันหาทางเอง พิซซ่าโรลเคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนไหม มันอร่อยสุดๆเรดฉันกินแล้ว ตาฉันแล้ว แต่ต้องใช้มีดช่วยด้วย ไม่ช่วยสักนิด ดีนะที่ฉันเอาเลื่อยมาด้วย เธอทำให้ฉันกลัว ใจเย็นๆ เริ่มตัดพิซซ่ากันเลย โอ้ อาหารอิตาเลียน ฉันมาแล้ว ดูก่อนนี่สิ ฉันไม่จำเป็นต้องใช้มีด ฉันกินแบบนี้ได้เลย
What?
อร่อยสุดๆ พวกเธอพูดถูก จานนี้ช่างยอดเยี่ยม ด้วยพุงแบบนี้เธอคงเดินผ่านประตูไม่ได้แล้ว คุกกี้ชิ้นเดียว มันไม่พอหรอก ของฉันดีกว่าเพื่อนเลย เธอพูดถูก แค่กินมัน อร่อยเหมือนที่ฉันคิดเลย ฉันรักโอริโอ งั้นเธอก็ต้องชอบโอริโอหลากชั้นหลายสีของฉันสิ เว้นแต่ฉันควรจะกินมันกับนมนะ มันควรจะหวานมาก ต้องล้างปากกันสักหน่อย
Yeah.
รสชาติที่ลงตัว ถึงเวลามาดูกันว่ามีอะไรอยู่ในกล่องเล็กๆนี้
Hmm.
ดูเหมือนว่าข้างในจะว่างเปล่า มาดูกัน ว้าว ว้าว เป็นคุกกี้ที่ใหญ่มาก เอาเข้าไปในกล่องได้ยังไงกัน ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย
Hmm.
ฉันจะกินมันให้หมดภายในคำเดียว ฉันรักมัน อร่อย ฉันไม่เข้าใจ ทำไมพวกเธอได้หมากฝรั่งแต่ฉันไม่ได้ แต่ของฉันมันก็ไม่ได้เยอะนะ ฉันเดาว่าครั้งนี้ฉันโชคดี พูดอีกก็ถูกอีก ก็ได้ ฉันจะกินแค่ชิ้นเดียว ฉันคงต้องใช้เวลาในการเคี้ยว โอ้ มันดีมากๆเลย ฉันอยากได้อีก ถึงเวลาเป่าแล้ว มันออกมาดูดีนะ มันลอยไปแล้ว แล้วฉันต้องทำยังไง บางทีหมากฝรั่งอาจซ่อนอยู่ที่ไหนสักที่ เย้ นี่ไง ในที่สุด โชคดีสุดๆ เยี่ยม ฉันจะลองกินมันเดี๋ยวนี้ ว้าว เร็วจัง เตรียมตัวเจอกับลูกโป่งอันใหญ่ น่าจะถึงเวลาที่ต้องหยุดแล้ว ฉันดีใจที่ช่วยหยุดนะ เยี่ยม ตัวฉันเต็มไปด้วยหมากฝรั่ง
Huh?
ทุกคนได้ฮอทดอก แปลกนั่นมันมัสตาร์ดเหรอ มาดูก่อน ฉันพร้อมที่จะเริ่มก่อน อวยพรฉันด้วย อร่อย
Hmm.
แห้งนิดหน่อยแต่ก็ดื่มน้ำลงไปก็โอเค ตาเธอแล้ว ก็ได้ ฉันขอใส่ซอสก่อนนะ มันคงไม่เผ็ดมาก ฉันจะใส่เพิ่มอีก คิดว่าคงไม่ใส่เยอะเกินไปนะ เอาไม่ ฉันทำผิดพลาดยังไงหลวง ดีขึ้นเยอะเลย ตาเธอแล้วแซค
อ่าฮะ
ขอสารภาพเธอทำให้ฉันกลัว แต่หันหลังกลับไม่ได้แล้ว ต้องใส่ซอสเยอะๆเท่าที่ทำได้ แต่ให้แน่ใจว่าฉันจะไม่เผ็ด ช่วยด้วย รอแป๊บ ฉันมีถังดับเพลิง เอมม่าขอบคุณมาก เธอช่วยชีวิตฉัน ฉันอยู่ตรงนี้เสมอเพื่อเธอ ดูเหมือนจะเป็นเยลลี่ลูกตา ก็ใช่ยังไงล่ะ ดูสิว่ามันมีเยอะมาก ฉันดูเป็นยังไงกับลูกตาสีแดง ลงตัว แล้วฉันเป็นโจรสลัดล่ะ
ฮะ
ฉันคิดว่ามันควรจะออกมาดูเป็นอะไรแบบนี้ ฉันคือเอมม่าหรือโจรสลัดตาแดง และสนุกเสร็จแล้วก็ถึงเวลากิน นี่ไงล่ะ ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ ฉันไม่ต้องใช้มันแล้ว ถึงเวลาที่ฉันจะเติมพลังบ้าง เธอฉลาดมากแซค เอ่อใช่ ฉันคือราชาแห่งความแม่นยำและรวดเร็ว สุดท้ายโชว์พิเศษ มันได้ผล ฉันรับลูกตาสองอันในครั้งเดียว ฉันคิดว่าฉันทำแบบนั้นไม่ได้ แต่ฉันมีความคิดดีๆนะ ฉันยินดีจะช่วย อ้าปากกว้างๆสิ แล้วรับลูกตาไป แซค เธอโยนพลาด ความแม่นยำของเธอหายไปไหนแล้ว ฉันไม่อยากขัดจังหวะ แต่ดูมันมีอะไรแปลกๆนะ แพนเค้กเล็กๆน่ารัก และมีขอบกรอบๆ ฉันหวังว่าจะได้ลองกินมัน ไม่ต้องห่วงเอมม่า เธอนั่งดูพวกเรากินได้ เริ่มกันเลย วิปครีมและแพนเค้กลงตัวสุดๆ มันก็ใช่ แต่ฉันมีอะไรที่ดีกว่านั้น ช็อกโกแลตไซรัป
Okay.
ความคิดดีนี่ เดี๋ยวฉันช่วยโรยบนแพนเค้กของเธอ ฉันคิดถูก นี่แหละคือที่สุด บางทีเธออาจจะอยากเพิ่มซอส ซอสพริก เป็นไงล่ะ แพนเค้กชิ้นสุดท้ายของฉันอยู่ที่ไหน ฉันพร้อมจะกินแล้ว มันเผ็ดมาก เผ็ดจนจะพ่นไฟได้แล้ว มันเกิดขึ้นได้ยังไง โชคดีสุดๆ ตอนนี้ฉันมีความสุขมากๆเลย แซคขอวิปครีมหน่อย จัดการเลยเพื่อนสาว แน่นอน แซคขอเพิ่มครีมอีก รู้ไหมดูเหมือนว่าเธอกำลังใช้ฉันนะ ถึงเวลาให้บทเรียนแล้ว สงสัยจังว่าเธอจะชอบครีมโกนหนวดไหม ขอบคุณนะ เธอนี่สุภาพบุรุษจริงๆ เอ้วน่าขยะแขยง อะไร เธอไม่ชอบเหรอ ทิกแท็ก ก็ไม่แย่นะ เห็นด้วย และทิกแท็กกล่องใหญ่ก็ยิ่งเลิศ มาลองกินพวกมันกัน ฉันหมายถึงหนึ่งอันที่ฉันมี มันอร่อย แต่มันก็น้อยเกินไป ยังดีที่วันนี้ฉันไม่ได้ดวงแย่ ฉันมีรสชาติหลากหลายด้วย ฉันจะกินมันทั้งหมดในครั้งเดียว เป็นความคิดที่ดี ฉันจะไม่เสียเวลาทำอะไรแบบนี้ ขยับหน่อย ฉันต้องการที่เยอะพอสมควร มีหลายสีเลย สวยจัง เทออกมาอีกเจส เร็วเข้า ถึงเวลาเลยแล้ว ดูสิว่าฉันมีอะไร อันสุดท้าย เรียบร้อย ว้าว เธอเหมือนเครื่องดูดฝุ่นเลย เจ๋งจัง และตอนนี้ฉันก็มีลมหายใจหอมสดชื่น